เนี่ยเอาแค่นี้พอ นะก็จานเนี้ย ผมตีคร่าวๆนะต้นทุนก็อยู่ประมาณไม่เกิน 35% ต้นทุนมันนะ ไก่เราซื้อมาโลนึงประมาณ90 บาท นะฮะ เราขายจานเนี้ย180 บาท จานเดียวนะ180 บาท ก็ คูณเข้าไปกำไรเท่าไหร่ ต้นทุนก็อยู่ประมาณอยู่ ผมตีให้คร่าวๆว่า45 บาทต้นทุน หรือจะลงมากว่านั้นผมยังไม่ได้ทำคอสมันนะเดี๋ยวผมทำคอสให้แล้วก็จะรู้ว่าต้นทุนมันเท่าไหร่ หัวหอมนี่ใช้3ลูก เอ้ยหัวหอมใช้3ลูก2ลูก มะเขือเทศ3ลูกนะฮะ นี่ถ้าเราไม่มีน้ำมันมะเขือเทศนี่เราก็ใช้น้ำมะเขือเทศธรรมดา มันจะเร็วกว่า เวลาเราไปเคี่ยวมันง่ายกว่าฮะถ้าไอ้ต้นหอมนี่ เราไม่มีแบบต้นหอมแห้งอย่างนี้นะฮะที่ก็ทำมาสำเร็จรูปแล้วเนี่ย แล้วก็ต้องมาผัดอย่างนี้แต่ถ้ามีอย่างนี้แล้ว ง่ายเลยไม่ต้องเลย ใช่อย่างนี้เนี่ยกะว่าตัวนี้ประมาณสัก3 ขีด นะใส่ไปเลย แล้วเดี๋ยวเหลือกระเทียมอีกกระเทียมมีไหม กระเทียม นะครับกระเทียมเอาแค่3หัวพอเนี่ย3หัวซอยแล้วเราก็ซอย ใช้กระเทียม3หัว นะครับ กระเทียมไม่เลยกระเทียม3หัวก็มี อันนี้คือ ผงกะหรี่ นะฮะอันนี้คือขมิ้น เดี๋ยวเราใส่เอาไว้นะฮะตัก ใช้ ผงกะหรี่ใช้1ช้อนโต๊ะ ครับ ตักเลย ใช้1ช้อนโต๊ะ หรือ1ช้อนชาก็กำลังดี อย่าให้มากไปเดี๋ยวขาดทุน1ช้อนชาดีกว่า เอา1ช้อนชาดีกว่าครับใส่ลงไปในถ้วยเลย ครับ ใส่เลย1ช้อนชาครับแล้วก็ขมิ้น1ช้อนชา พริกแดง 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 ไม่เอาพริกป่นแดง สีแดง
อยู่ข้างใน
ไม่ มันมีที่แกะแล้วอะ เข้าไว้ไหน นู่น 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 ข้างบน นั่นแหละครับ ประมาณนี้ อันนี้พริกแดงนี่เราก็ใส่ประมาณ 1 ช้อนชา 1 ช้อนชา เดี๋ยวหาถ้วยหาตั้งหาก เดี๋ยวคนอื่นเข้ามาแล้วก็จะได้รู้ อันนี้ไม่ใช่ พริกแดง 1 ช้อนชา ครับ นะ พริกแดง 1 ช้อนชานะ ก็เหลือไอ้นี่ ไอ้นี่ก็ 1 ช้อนชานะ หรือครึ่งช้อนชาก็ได้ แล้วแต่ เอาพอดีพอดีนิดหน่อยพอ แล้วไอ้นี่ 1 ช้อนโต๊ะ 1 ช้อนโต๊ะ โอเคครับ อันนี้ครบหมดแล้ว ทุกอย่างครบ ทุกอย่างครบแล้วนะฮะ เหลือแต่ว่าเดี๋ยวเราเข้ามาเราผัดลงมะนาวด้วย มะนาวก็เอาแค่นี้ก็พอ เอาแค่บีบใส่นี่เลยมะนาว
บีบใส่นี่
ครับ นั่นแหละครับ หมดแล้ว ทีนี้จบแล้ว เรารออย่างเดียว เดี๋ยวใครมาเราทำทีเดียว จบ
ครบแล้วก็
เอาไว้ที่ก็ได้
เรียกข้าวก่อนก็ได้ ให้เขามาดูก่อน เดี๋ยวก็ล้างจาน
ไม่ ให้เขาเสร็จก่อน เดี๋ยวเขาเหนื่อย
ไม่จำเป็น โยเกิร์ตเรานี่ได้ไหม โยเกิร์ตเป็นกะล่อน
ได้ ได้ โยเกิร์ตกะล่อนได้ ได้ ได้ ที่ไม่ปนสาร ไม่ปนอย่างอื่นนะ ได้ โยเกิร์ตกะล่อนได้
เสร็จยัง เสร็จแล้วก็
เดียว อย่างละนิด ไม่ต้องใส่เยอะ เปลือง แพง
หอมเจียวมีอยู่ ไม่ต้องแกะก็ได้มั้ง หอมเจียวมี
เริ่มต้น เริ่มต้น เริ่มต้น
ถ้าไม่มีไอ้ตัวนี้ก็ใช้ตัวนี้ได้ไง ถ้าเราไม่รีบก็ใช้ตัวนั้น
เออ
เตรียม ขั้นตอนเตรียมของไม่เป็นไรหรอก
เตรียมของไว้ก่อน
เพราะว่าเราเตรียมรู้อยู่แล้วว่าเตรียมยังไง แต่ว่าการปรุงสำคัญ ส่วนผสมการปรุง
คอนก็กะว่าไม่เกิน 35% ผมล้างนี่ก่อน
ขอถ้วยกระมังหน่อย
แล้วไปล้างเสร็จ ล้างนิดเดียว
ล้างด้วย
ล้าง เพื่อที่จะให้พริกเม็ดเนี่ยมันออกนะ ถึงล้างทีหลัง ไม่งั้นมันจะติดเข้าไป ไอ้นี่ถ้าเราไม่มีใช้สด ถ้าเราทำสดมันจะอร่อยกว่า ไอ้นี่ถ้าจะเอาใช้ไอ้นี่นะฮะ แกะออกมาแล้วเอาไปผัดในกระทะก่อนให้มันหอมแล้วก็มาใส่ ถ้าเราไม่ผัดในกระทะไม่หอมเนี่ยมันจะไม่หอมเลยหอมเจียวอยู่แล้วนะ เนี่ยสูตรทั้งหมดจะมีแค่นี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ที่เราเห็นอยู่10อย่างนะ
มีชื่ออะไรบ้างอ่ะ
มีพริกแดงนะฮะ แล้วก็ไอ้นี่ อะไรวะที่ใส่ไปเมื่อกี้
เอาถุงมันด้วย
chicken masala
เอาถุงมันด้วย
ไอ้มาซาลานะฮะ
ต้น มาซาล่าถุงมัน
นี่มาซาลานะ แล้วก็นี่
มาซาล่าเนี่ยอันไหนเอาดูถุงมันด้วยดูถุงมันด้วย
ตรงนี้
มาซาล่า
มาซาลานะฮะ
ไม่เขียนแล้ว ไม่จะเขียนว่า
มาซาลา
เอาเขียน
เดี๋ยวผมไม่
วิธีอยู่ไหน
อันนี้พริกแดง
ต้องเขียนผมมีให้เอามาให้เลย
อันนี้แพงใส่ใกล้ๆนั่นน่ะ
ผมมีเอาไว้ให้เลยนะฮะ
โอเค
ผมจดไว้ให้หมดแล้ว
ยี่หร่าโอเคขอบคุณค่ะ
แล้วไปอ่านดู
แล้วก็
นะ
ขมิ้น
นี่ขมิ้น
แล้วก็ผงกะหรี่
ผงกะหรี่นะฮะเราไอ้
ยี่หร่าเม็ดยี่หร่า
ผักชียี่หร่า เนี่ยมีแค่นี้
อันนั้นอะไรน้ำมัน
อันนี้น้ำมะนาวสอง
น้ำมะนาว
น้ำมะนาว
ซี่ครับ
ครับอันนี้ไม่มี
ยังไม่มีครับ
เอาขวดน้ำมันไปไหนอ่ะ
อันนี้ไม่มี
ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำมะนาว
แล้วเอาเดี๋ยวเอาขวดน้ำมันมาทิ้ง
อันนี้
ผงกะหรี่
ผงกะหรี่อันนี้มะเขือเทศนี่กระเทียมนี่หอม
ครับมีแค่นี้ นี่ที่คือตอนนี้
เดี๋ยวนะ
มาซาลา
อันนี้ใช้ประมาณเท่าไหร่คะ
อันนี้ ผมชั่งเมื่อกี้6 ขีด 6 ขีดนี่เราแบ่งเป็น2จาน จานหนึ่งทำ chicken ทำ butter chicken อีกจานหนึ่งทำดอนี่มาซาลา แบ่งออก2จาน
ไก่3 ขีด
ไก่ชิ้นหนึ่งอ่ะชิ้นอกชิ้นหนึ่งกับอีกครึ่งหนึ่ง
ก็
เรา
เท่าสเต็กที่เนี่ย ก็ปริมาณคนกิน
ก็ ไม่มาคนกินเราไม่ต้องใส่ให้เยอะ
เนี่ยขีดครึ่งเนี่ย
เราไม่ต้องใส่ให้มันเยอะ
ครึ่งกิโล
คือสเต็กชิ้นหนึ่งก็250ถึง300กรัม
อันนี้ก็ตกจานหนึ่งถ้าคิดคร่าวๆนะฮะ จานหนึ่งประมาณ180 บาท
ต้นทุนหรืออะไรฮะ
ขาย
อ๋อ
ต้นทุนประมาณอยู่45 บาท
อืม
อย่างเก่งที่สุด45 บาท
อยากให้ได้มากกว่านั้นอีกทำไง
อยากให้ได้มากมันก็ขาย200 กว่าขายไปเลย
250
เพราะว่าเราก็สตาร์ทไปเลยทีเดียวเลย
250 ไปเลย เพราะมันมีไอ้ตัวนี้เข้ามาตัวนี้ก็ตกอันละ 40 กว่าบาทแล้ว
มันก็ทำให้มัน ก็ทำให้หนัก
มัน
ขึ้นราคาตั้งแต่ตรงนี้เลย
ทำอะไรก่อน
ผมนี่ผมขอถ้วยอย่างนี้สักใบนึง
ถ่ายรูปได้นะ
เอาละ
ไม่ผิดกฎหมาย
ไม่ เดี๋ยวติดหน้า GM อ่ะ เดี๋ยวติดหน้า GM ติดหน้าลุง
ผมแบ่งแล้วนะ
GM ฟ้องพี่
วิชา
นะฮะ
พัทยาอย่างเงี้ย
แบ่งแล้วทีนี้เราตั้งเตาแล้วนะฮะตั้งกระทะ
เดี๋ยวเราให้
เอาขั้นตอนการทำ
ทำงานอยู่
ขอตั้งกระทะเลย
เอาตั้งกระทะไหน
อันนี้ก็ได้
อันนี้ก็ได้ใช่ไหม
ได้ ขอไอ้
อ่า
น้ำมัน เพิ่ม
น้ำมัน
เราตามไปให้เขา
นี่ อ๋อ
น้ำมัน
เตรียมเตา
ถ้าทำแล้วก็จะได้ชิมกัน ก็ต้องรู้คนทำต้องรู้คนขายคน กินยังไง
คนขายก็ต้องบอกเขาได้
เออใช่
บอกเขาเลยว่า เราใส่อะไรมั่ง
น้ำไฟไม่แรงเท่าไหร่ใช่ไหม
ไฟอ่อนนะปานกลาง แค่นี้ใส่นิดเดียวไม่ต้องใส่เยอะ
เอาอะไรก่อนครับ
นะฮะ พอแล้วเอาไก่ รอให้ร้อนนิด
ทัพพีมียัง อาหารอินเดียนี่ต้องมีกระทะนะจริงๆมันจะไม่มีกลิ่น
ต้องมีกระทะ ครับ
ถ้าเอาไปทำอย่างอื่นกลิ่นมันติด
เราเอากระทะนี่ได้ไหม
กลิ่นจะติด แล้วเสื้อเราติดด้วย
เออไม่เป็นไรวันนี้ไปก่อนป้าสุไม่เป็นไรเดี๋ยวเราวันหน้าเวลาทำจริงๆมันต้องมีหม้อมัน
อ๋อเหรอ อ๋อถ้าจริงๆต้องมีกระทะของเขาต่างหาก
หม้อมันเอาหม้อก็ได้ใช่ไหมพี่เบียร์
เอาหม้อก็ได้
หม้อแกงที่มีหูอ่ะ
หม้อของมันบางๆมองแค่นี้
อ๋อหม้อหูจับไปหม้ออย่างนี้ใช่ไหม
หม้อแกงเขียวหวานนั่นแหละ
นี่หม้อ
ได้หมดอ่ะ
หม้อไก่
อ้าว
ต้องจับไปตอนไหน
เออ
อ๋อเราทำเป็นหม้อก็ได้ แค่สองคน เป็นฝ่ายผลิต เป็นฟู
ขึ้นหน่อย
อีกนิดหนึ่งไฟเพิ่มอีกนิดหนึ่ง พริกแกงอะไรที่นี่
อันนี้ผมผัดก่อนนะ
อันนี้พริกแกงอะไร
ผัด มา ที่เป็นตอนนี้มาสลา
พริกแกงดอนนี่มาสลา เครื่องมันนี่สุดยอดเลย
นี่ผมผัดก่อนนะฮะให้มัน
ให้มันได้กินข้าวเครื่อง
พอสุก พอสุกปั๊บเนี่ย
ต้อง
เราก็เอา
ผัดอย่างเดียว
ไอ้ตัวอื่นใส่
ถ้าเป็นเครื่องเทศจะติดง่ายนะคุณ
ขอพริกแกง
ข้าวหัวได้ไหม มันไม่ใส่ข้าวหัวได้
เอาอันนี้ไหม ผง อันนี้ไหม
เอา
ขอผงกะหรี่ครับ
กะหรี่
ขมิ้นเอาไปด้วยเลย
ไม่
หอม มีชิ้น ขอขิงก็หอม
กระเทียมด้วยไป เห็นไหมไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะใส่เครื่องแล้วใช่ไหม
อันนี้ได้สองจานใช่ไหม
อันนี้ถ้าเราแบ่งกินเราก็ได้สองจานแต่ว่าถ้าเราขายกินเราก็
จานเดียว สอง
ได้
จานเดียว
จานเดียว
ที่เดียวมาสุก นะ
ที่เดียวดีกว่า ขอไอ้
คิดตังค์ง่ายดี
น้ำมันนิดหน่อย เติมนิด แห้งครับ
จริงๆมันควรจะ ประมาณไม่ต่ำกว่า200
เราตั้งขึ้นราคาแล้วตอนนี้เลย
เดี๋ยวก็ทีหลัง
หลังเพราะฉะนั้น
อันนี้ทีหลัง
พอไปขึ้นทีหลังต้องเกลือ
นี่ทีหลัง เดี๋ยวถ้าเอานี่ตาม
นี่ตาม
ไอ้พวกนี้ทีหลังมันเลย
ทีหลัง
ไฟแรงหน่อยไหมหรือไง
แรงไม่ได้แรงมาก เอาเลยครับ มีน้ำเคี่ยวเสียน้ำมันจะออก น้ำมันออก
ไม่เยอะไม่น้อยนะ
ไม่น้อย
ไม่น้อย
เนี่ยแบ่งสองจานได้ที่ทำ
250
250 ลดปริมาณลงนิดนึงถ้ากินคนเดียวไม่หมด
250
วันนั้นผมทำกินคนเดียวกินสองคนกับลูก3 วัน บอกลูกบอกพ่อไม่ไหวแล้ว เนี่ย ผมทำกินกับลูก3 วันเนี่ยเดี๋ยวปล่อยนะฮะปล่อยให้มันแห้ง ปล่อยสักพัก ให้มันแห้ง
โอ้
นะฮะ
สวยแล้วเตรียมน่ากิน
จานแค่นี้
โอ้มัน อันนี้ต้องให้มันเคี่ยวให้มันจนละลายหมดเลย
ให้มันละลายหมดไม่มีน้ำติดในนี้ นะให้
เอาให้แห้ง
ทุกอย่างให้มันแห้งติดกับเนื้ออย่างเดียว
ให้มันแห้งเลย
หอมเพิ่มเนี่ย ไปหมด เคี่ยวกันต้องใจเย็นกับมันนะทำอาหารอินเดียถ้าเรารีบปั๊บ
ไม่
อาหารไม่อร่อยอีก กินไม่ออกอีก หลายๆอย่าง ปล่อย สักพักเดี๋ยวก็นั่น
เอาปลาเป็ดก่อนนะ
ขอปิดผม
เอาฝาครอบมันจะได้
ได้ฝาครอบก็ได้
นี่แล้วฝาหม้อไม่ไหน
น้ำทั้งหมดเนี่ยมันจะออกมา แล้วมันจะได้เต็มที่เลยรสของมัน
น้ำหอมใหญ่
เราไม่เติม นะ มีแต่เราเติมเกลือลงไปแค่นั้นเอง ถ้าเราจะให้รสมันเหมือนไทยนิดนึง ผงดีใส่เข้าไป แทนเกลือ
ไหนดูไหม
จบเลย รับรองว่าใครๆจะเทียบรสเราไม่ได้
ไปเอาน้ำมาจากไหนแล้วไปส่งพี่นะ เกิดขึ้นเหรอ เหรอ ก็ดูน่าทาน
เนี่ย จริงๆ ถ้าตามปกติแล้วก็ต้องเคี่ยวหอมให้แห้ง ก็ถึงจะใส่ อย่างนี้เราก็เอาใส่เข้าไปแล้วเราเคี่ยวตามนี้ พอเราเคี่ยวตามนี้ไปปั๊บเนี่ย เนื้อไก่ที่มันแข็งๆเนี่ยมันจะนุ่มเลย เพราะเครื่องเทศมันลงไป
ครับ อืม เป็ดเป็นหมูได้ไหมเนี่ยได้
ฮะ
ได้ไหม
อะไร
เป็นหมูได้ไหม
เป็นหมูก็ได้เป็นหมูก็ได้ฮะ
เป็นเนื้อก็ได้เนาะ
เป็นเนื้อก็ได้หมูก็ได้
อืม
ได้ทั้งหมดแต่ว่าเครื่องเทศต้อง
ต้องเยอะ
เยอะ
เยอะอ๋อเข้าใจแล้ว
อืม
เป็นหมูต้องเราต้องเอาเยอะ
อ่า
แต่ว่าเป็นไก่เนี่ยมันคือพอดี
เพิ่มเครื่องเทศขึ้นหน่อย
อ๋อเราเข้าใจแล้ว
ใจของมันจริงๆคือเนี่ย มัสตาร์ดตัวนี้ใจของมัน ของอินเดียเลย
มาซ่า
มาสตรา
ตัวไหนอะ
อ๋อตัวนี้
เนี่ยตัวนี้
ตัวไหนอะ
ตัวนี้
ตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้ นี่ไงเดี๋ยวดูไป search ดู
นี่ตัวนี้นี่นี่
นี่นี่เนี่ย
นี่นี่
ไอ้ที่ใส่ข้าวผัดอันเนี้ย
นี่ตัวเนี้ย
อันนี้ที่ไหนก็ผัดหอม
เนี่ยใจของอินเดียเลยจริงๆคือตัวนี้
อืม
อันอย่างอื่นยังไม่เท่าไหร่ใช่ไหม
ตัวอื่นไม่เท่าไหร่ครับตัวนี้ตัวเดียวใจของมัน
พอมันโดนเนี่ยมันออกมามันจะหอม
เออ โอเค วางไว้
สดใช่ไหม
ครับ
ใส่
ไก่สด นี่ฮะนี่มันออกน้ำแล้วนี่ฮะเนี่ยของที่มันออกดีนะคือออกน้ำไอ้พวก <coughs> หอมนี่จะหาย
ทำไงน้ำลายไหล
ไปเลย
ยังพริกยังไม่ใส่ใช่ไหมพี่
ยังครับยัง ให้มันแห้งนิดนึง จะเวลาเรารีบทำจริงเนี่ย ใช้ไฟแรงไปเลย
แรงเดี๋ยวก็จะไหม้อีก
แต่ต้องคนนะฮะไม่ใช่ไฟแรงแล้วปล่อยอย่างนี้
แล้ว
รับรองเลยออกมา ดำปีเลย
เหรอ แสดงว่าคนอินเดียชอบกินแบบนี้ใช่ไหม
คนที่ชอบกินน้อยคนอินเดียกินนอกจากชั้นกลางกิน
เอาก็อ่ะ
อ๋อ
ชั้นปลายๆนี่ไม่กินหรอก
อ๋อ
เขากินง่ายๆจะปฏิจิ้มกับถั่วแกงถั่วอย่างเดียวพอละเขากิน
อันนี้ก็อันนี้คุณพิยานี่ไปเรียนรู้หรือว่ารู้เองหรือว่า
ผมเรียนรู้เอง ผมไม่ได้เรียนจากเขาเรียนรู้เอง เรียนรู้แล้วก็เอามาทำกินให้ลูก ทำกินเองอะลูกจนป่องอย่างนี้ ลูกสาวผมป่องเลย
แต่คนไทยไม่ค่อยกินนะ คนไทยไม่ค่อยกินนะ
เร่งไฟนิดนึง
กินลองทำก็ดีเรื่องอะไรจะไม่กิน
จะชอบกินโรตี
แบบนี้
โรตีใส่นั่นน่ะ
ลองทำก็ดีเรื่องอะไรจะไม่กิน เดี๋ยวจะกินอยู่นี่
เร่งมันให้มันนั่น
โอ้ลองชิมดิเราไม่เคยกินน่ะ เนาะจะหลับเหรอ
ขั้นตอนแล้วนะ
เออถ้าจะรู้อย่างนี้เนี่ยเครื่องเนี้ย
นี่หนึ่งแล้วนะครับ
อ่ะคนเยอะ
ทีนี้ ผมขอโยเกิร์ต
นี่โยเกิร์ตอยู่นี่
ฮะ
ใส่โยเกิร์ตนะ ทำนี้
อ๋อต้องใส่โยเกิร์ตกำลังจะถามว่าใส่ด้วยโยเกิร์ตมาทำไม
เออเอามาทำไม อ๋อ
โยเกิร์ตต้องตวงไหม
ขอช้อนโต๊ะครับ
ต้องตวงไหม เอาใส่ถ้วยก่อนไหมใส่เทใส่ถ้วยก่อนไหม
ใส่ช้อนโต๊ะ ใส่ถ้วยให้ผม
บอกไปเคยกินข้าวมาทันไหม
เดี๋ยวไม่
กี่ช้อนอ่ะใส่กี่ช้อน
เดี๋ยวช้อนโต๊ะครับ เทเลย
ว่าจะเทตั้ง5 ช้อนไง
ชอบโยเกิร์ตใช่ไหม
กินเออชอบโยเกิร์ตกินกี่ช้อน
ทีนี้เหลืออะไรมัสลาเอามัสลาลงมาใส่
พริกป่นใส่ยัง พริกป่นใส่ยัง
ขอมัสลาของอีกนิดก็ได้
อ๋อ
ให้มันเยอะ
เขาจำได้เขาหัดแล้ว
เออ ไปแล้ว
เอาเทียนไปไหนล่ะ
เยอะนะ
โอเค
เออเดี๋ยวมันเค็มแล้วเดี๋ยว เออ เอ๊ะใช้ช้อนเลยเล็กเออ ไปนะไปนะ
ขอน้ำผมนิดนึง น้ำเปล่า
น้ำมาอมหน่อยลองน้ำมาอมข้างหลังทางด้วย
นิดเดียวครับ
เดี๋ยวแล้ว
เราเคี่ยวแล้ว
ไปหุงข้าวนะ
ไม่หุงข้าวในหม้อนั่น
เยอะไหมไปดูก่อน ไหนอะ
ตัวใหญ่อ่ะ
โอเคเที่ยวใครอ่ะ
เดี๋ยวหนูหุงไว้ใหม่หม้อเล็กไว้ใส่ตอนเย็น
ไอ้หัวหอมน่ะเราต้องผัดล่วงหน้า
3 โมงแล้ว เราไปไหน
นั่น
แล้วข้าวไว้ทำ
ไหนรสดี
ไป
เลย ใส่อีก
กินกับโรตีเนาะ
กินกับโรตีครับ
เนาะโอ้
กินกับโรตี เพราะว่ากินกับข้าวกับโรตีสองอย่าง
ใช่กินกับโรตีเนาะเขาก็ชอบ
ผมดีดไฟลงเลย ใส่นี่นิด เอาสีสันนิดเดียวพอแล้ว
สีเหลืองไม่เอาไป อ๋อสีเหลืองมีแล้ว
ลองชิมดูใครขาดอะไร ลองชิมดู
ลำยังนี่ไม่ใส่แล้วใช่ไหมจ๊ะ มียี่หร่า
ที่ลา
นี่อะไรวะเนี่ย เล็ก นี่เหรอ
ถูกแล้วหรือยัง ต้องแกงไหม
เล็ก
รสอดไง
ไหมชิมได้
รสเป็นไง
เล็ก เป็นไง
ออกเค็มๆจืด
ออกเค็มๆจื ด เอารสดีใส่หน่อย
อร่อยจริง
เห็นไหมครบทุกอย่าง
อืมก็อร่อยดีวะ
อร่อยแล้วมั้ง
เอออร่อยอ่ะ
นาลองดิ
เหลือแต่น้ำมะนาว
เออนานแล้ว
เอาลองดู
น้ำมะนาวสุดท้ายอาจารย์
น้ำหน่อยสุดท้าย
เนี่ย
เอานายลอง
มดมด
นายทดสอบดู
เอาตักไม่เลย
เอา เออกินแล้ว
เราก็ลองดู
เออต้องกินกับโรตี นะ
ทีนี้หอมเนี่ยที่มันมีอย่างเงี้ยมันไม่แห้งพอเราต้องผัดหอมให้มัน แห้งเลยก่อน แล้วก็ใส่ลง เพราะหอมมันจะเป็นภาระกับเราว่าถ้ามันไม่แห้งปั๊บมันจะเป็นอย่างนี้มันชุ่มฉ่ำปิดไก่หมด
ชุ่มมันเหนียว
เพราะหอมนี่ต้องพอดีพอดีไม่ต้องมากนี่ผมใส่เยอะไป
อือหือ
แล้วเป็นไง
อร่อย
ชิมแล้ว
อร่อย
เอามา
ใส่จาน
อม เอาสักหัวหนึ่งก็พอนะอาจารย์ มีสองหัวใช่ไหมหอมเอาหัวหนึ่งก็พอ
ฮะ เอาหัวหนึ่งก็พอ
เอานายจาน
อร่อยอ่ะ
ประกันเนี่ย
ไข่เค็ม
แน่ใจนะว่า ได้นะ
อย่างเดียว อร่อยอ่ะ
หอมมันเยอะไป เนี่ยพอหอมเยอะไปแล้วมันไม่ออกสีสันมาก
โหน่ากินเนี่ยกินกับโรตีอะเหมาะเหมาะ
ทานกับโรตี
นัดนัด
ที่ผมทำมาหอมมันนิดเดียวพอแล้วออกสีแดงเยอะมาก พยายามใส่สีแดงให้มากก็แล้วกัน ลองชิมดู เรื่อยๆ
ไม่ไข่เค็มเหรอ อันนี้ไข่เค็มเหรอ